มุสลิมเนี่ยโดยเฉพาะโลกมุสลิมที่เป็นซุนนี นะครับ การเมืองนั้นไม่สามารถแยกออกจากศาสนาได้โดยเด็ดขาด นะครับ ในหนังสืออัลอะฮกามุสซุลตานียะห์ของอิหม่ามมาวารดี ท่านอิหม่ามมาวารดีได้กล่าวเกี่ยวกับ อัลอิมามะห์หัวข้อเกี่ยวกับอิมามะห์คือการเป็นผู้นำว่า อัลอิมามะตุมาวดูอะตุน ฟีคิลาฟะตินนุบูวะติ ลิฮิรอซะติดดีนวะซิยาซะติดดุนยา นะครับ อัลอิมามะห์ ตำแหน่งผู้นำ ของมุสลิมเนี่ย ได้ถูก แต่งตั้งขึ้นได้ถูกอุบัติขึ้นถูกให้มีขึ้น เพื่อที่จะแทนที่ แทนที่ทำหน้าที่ของ เอ่ออามานะห์ที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ละทิ้งให้กับประชาชาติอิสลามนะครับ ลิคิลาฟะตินนุบูวะห์ฟีฮิรอซะติดดีนคิลาฟะตุนนุบูวะห์เนี่ยมีอยู่สองอย่าง การการ การคือว่าการ แทนที่ทำหน้าที่อามานะห์ที่ท่านศาสดาได้ทิ้งไว้เนี่ยมีอยู่สองอย่างก็คือ ฮิรอซะตุดดีนวะซิยาซะติดดุนยาฮิรอซะติดดีนวะซิยาซะติดดุนยาก็คือ การปกปักรักษาศาสนาทำนุบำรุงศาสนาไว้ แล้วก็การซิยาซะติดดุนยา การดูแลการคุ้มครอง การบริหารกิจการโลกนะครับ อันนี้คือเอ่อซึ่งประโยคนิยามนี้เนี่ยเป็นนิยามที่ มีความสำคัญต่ออุมมะห์อิสลามทุกยุคทุกสมัย นะครับ ซึ่งปัญหา นิยามนี้เนี่ยมันได้เข้าเข้าไปสู่จิตใจและก็แก่นกลางของอุมมะห์ของประชาชาติอิสลาม จนกระทั่งว่ามันเป็นสาเหตุหลักที่ทำไมถึงระบบ secularism ที่เป็นระบบที่มีต้นแบบมาจากตะวันตกไม่สามารถที่จะ ทำให้ โลกมุสลิมเนี่ยเหมือนกับ เอ่อเหมือนกับระบบ secular ที่มีขึ้นในฝรั่งเศส เหมือนกับระบบ secular ที่มีขึ้นในอังกฤษหรือในอเมริกาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะนิยามนิยามนี้ความคิดความคิดนี้ที่มีอยู่ในอุมมะห์อิสลามนั่นเองนะครับ